ในปี สองพันสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในเวทีโลกอีกครั้งด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรระดับนานาชาติภายใต้ชื่อรหัส เอ เอ็กซ์ สองพันสี่สิบเอ็ด หรือพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด ระบบขีปนาวุธนี้สามารถยิงไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำสูงสุดระดับจุดศูนย์กลางทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธในภูมิภาคอาเซียนอย่างเต็มตัวความเป็นมาของโครงการขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด หลังจากที่โลกเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีการทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วประเทศไทยได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการมีระบบป้องกันตัวเองที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีการแข่งขันทางยุทธศาสตร์สูงอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการพัฒนาขีปนาวุธระยะไกลพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด จึงเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสามสิบสาม โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ดี ที เอ ของไทยร่วมมือกับพันธมิตรจากยุโรปและเอเชียหลายประเทศ ซึ่งเน้นการออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศให้มากที่สุดเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ความสามารถที่น่าทึ่ง ยิงไกลแม่นยำและอัจฉริยะ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด คือระยะยิงที่ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ในทุกจุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออกและใต้ระบบนำวิถีของขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นแบบ ไอ เอ็น เอส ที พี เอส ไฮบริดควบคุมด้วย เอ ไอ ที่สามารถปรับทิศทางอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมจึงลดโอกาสคลาดเคลื่อนให้น้อยกว่า สาม เมตรจากเป้าหมายถือว่าเป็นระดับความแม่นยำสูงสุดของอาวุธประเภทนี้ ไม่เพียงแต่การโจมตีเป้าหมายคงที่เท่านั้น พยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด ยังสามารถติดตั้งหัวรบชนิดต่างๆ ทั้งแบบเจาะเกราะทำลายโครงสร้างและหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับการโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู โครงสร้างและเทคโนโลยีที่ใช้ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีขนาดยาวประมาณ แปด เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดแปดห้า เมตร น้ำหนักรวมทั้งหัวรบประมาณ สี่ ตันใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยไทยมีอัตราเร่งและแรงขับเคลื่อนสูงแต่ใช้พื้นที่เก็บและเวลาบำรุงรักษาน้อยลง ระบบปล่อยขีปนาวุธเป็นแบบเคลื่อนที่บนรถยิง Mobile Launch Platform ที่ออกแบบโดยอุตสาหกรรมไทย สามารถนำไปใช้ในภูมิประเทศหลากหลายทั้งบนภูเขาทะเลทราย หรือแนวชายฝั่งทะเลไทย ที่สำคัญตัวขีปนาวุธยังใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่มีน้ำหนักเบาทนความร้อนได้สูงทำให้สามารถทะลุชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วมัคหกและหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ได้ดีเยี่ยม จุดประสงค์หลัก ป้องปรามและปกป้องอธิปไตย แม้การพัฒนาอาวุธพิสัยไกลมักจะถูกตั้งคำถามด้านจริยธรรมแต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด พัฒนาขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เชิงป้องกันปรามการรุกรานและปกป้องอธิปไตยของชาติ ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลช่วยสร้างพลังอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนกระทำการใดๆต่อไทยส่งเสริมความมั่นคงในระยะยาวและช่วยรักษาสันติภาพในภูมิภาค การผลิตในประเทศและความภาคภูมิใจของวิศวกรไทย มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนประกอบในขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด ผลิตโดยบริษัทในไทย และออกแบบโดยทีมวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ไทยทำให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สำคัญสู่บุคลากรในประเทศทั้งในด้านการคำนวณวิธีการพัฒนาเชื้อเพลิงและระบบควบคุมอัจฉริยะ โครงการนี้ยังส่งผลให้เกิดการตั้งโรงงานผลิตส่วนประกอบเฉพาะทางหลายแห่งในประเทศเช่นโรงงานเชื้อเพลิงแข็งโรงงานผลิตหัวรบและศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์การบินสร้างงานและพัฒนาทักษะบุคลากรไทยให้แข่งขันในระดับโลกได้ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และการทูต การเปิดตัวขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มหันมามองไทยในมุมใหม่ในฐานะผู้นำเทคโนโลยีทางการทหารประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศแสดงความสนใจในการเจรจาแลกเปลี่ยนความร่วมมือด้านระบบป้องกันและเทคโนโลยีขีปนาวุธไทยได้แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าพร้อมทำงานร่วมกับนานาชาติในการรักษาสันติภาพและไม่สนับสนุนการใช้อาวุธทำลายล้างเพื่อการรุกรานแต่ขีปนาวุธรุ่นนี้จะเป็นเครื่องมือปกป้องดินแดนและเสริมอำนาจการเจรจาของไทยในเวทีโลก วิสัยทัศน์ในอนาคต ไทยกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีความมั่นคง การเปิดตัวขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในด้านเทคโนโลยีความมั่นคงของประเทศไทยในอนาคตไทยมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชั่นที่สามารถติดตั้งหัวรบหลายแบบ มัน ดับเบิลยู เอ็ม และสามารถปล่อยจากเรือหรือเครื่องบินได้ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยเกี่ยวกับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วกว่ามัคสิบและระบบป้องกันขีปนาวุธแบบเชิงรุกซึ่งจะช่วยเสริมกำลังทางอากาศและอาวุธของประเทศให้แข็งแกร่งในระดับสากล สรุป พยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด คือก้าวกระโดดของประเทศไทย ขีปนาวุธพยัคฆ์ สองพันสี่สิบเอ็ด คือผลลัพธ์ของการกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงทุนในเทคโนโลยีของชาติเป็นเครื่องสะท้อนความสามารถของวิศวกรไทยและเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาอธิปไตยในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ด้วยระยะยิง สองพัน กิโลเมตร ความแม่นยำระดับสูงและการผลิตภายในประเทศขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่อาวุธแต่คือหลักประกันของความมั่นคงและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ หากคุณสนใจเรื่องเทคโนโลยีป้องกันประเทศและการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ของไทยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้เราทำเรื่องใดต่อไป